ลำดับต่อไปเป็นการแสดงชุดเซิ้งสะไน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาค้นคว้างานวิจัย เรื่องเซิ้งสะไน จากการศึกษาพบว่าเซิ้งสะไนเป็นการแสดงพื้นบ้านของชนเผ่าเยอ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ การแสดงเซิ้งสะไนจัดขึ้นเพื่อสักการะบวงสรวงพระยากตะศิลา และบวงสรวงเรือยาวที่ใช้ในการแข่งขันเรือประจำปี ณ แม่น้ำมูล โดยใช้วงดนตรีพื้นบ้านอีสาน และสะไนเป็นเครื่องดนตรีหลักในการบรรเลงประกอบการแสดง สะไนเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลิ้นเดี่ยว ซึ่งใช้การดูดลมจากส่วนกลางด้านบน ที่เจาะรูสำหรับลมผ่านเข้าออก มักนิยมทำจากเขาควาย โดยมีวิธีการจับและการทำให้เกิดเสียงคือ ใช้มือขวากำที่ส่วนโค้ง และใช้นิ้วหัวแม่มือเปิดและปิดที่ปลายแหลม ใช้ปลายนิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางมือซ้าย ตบเปิดและปิดที่ส่วนโคน เพื่อให้เกิดเสียงที่แตกต่างกันสามเสียง ดังนี้ หนึ่ง เสียงโด ปิดที่ปลายเขาและโคนเขา สอง เสียงเร ปิดที่ปลายเขาเปิดที่โคนเขา สาม เสียงมี เปิดทั้งปลายเขาและโคนเขา การแสดงชุดเซิ้งสะไนมีลักษณะโครงสร้างท่ารำได้แก่ หนึ่ง การใช้เท้า ท่าย่ำเท้า ท่าแตะเท้า และท่าเตะเท้า ท่าเช็ดเท้า และท่ายกเท้า สอง การใช้มือ ท่าปาดมือ ตั้งวงหักปลายนิ้วมือเข้าหาลำตัว ส่งปลายนิ้วมืออีกข้างหนึ่งออกจากลำตัว ท่าม้วนมือปล่อยจีบ ตั้งวงหักปลายนิ้วมือเข้าหาลำตัว ส่งปลายนิ้วมืออีกข้างหนึ่งเข้าหาลำตัว สาม การใช้สรีระของร่างกาย ท่ายกสะโพก ท่าเอนลำตัวไปด้านหลัง สี่ ท่าที่เลียนแบบวิถีชีวิตและอากัปกิริยา ท่าวิดน้ำเพื่อให้เรือเคลื่อนออกจากฝั่ง ท่าพายเรือ ท่าโบกมือลา การแต่งกายตามรูปแบบสตรีชาวเยอ ประดับผมด้วยดอกลำดวน ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ ผู้ถ่ายทอดท่ารำ คุณครูสุชาดา พัศดร ขอเชิญรับชมการแสดงชุดเซิ้งสะไนได้ ณ บัดนี้
สาธุเด้อ ย่าเพื่อเจ้าพ่อกตะศิลาเอ่ย ไงแน่ ไงอ้อ ไงซ้ำ ก่อนเจ้าจึงบืนบวงสรวง เสียงสะไนเสียงซอง อ้อนหมู่ให้กัวอ้อเจียแอมจะงัดจะเงิบเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ